น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555
ช่วงที่ 2 ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับเวลานี้นาทีนี้คงไม่พูดถึงเรื่องราวของ rockstar ของลิซ่าไม่พูดถึงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าวันแรก 24 ชั่วโมงทะลุไปเลยสำหรับปีนี้ขึ้นอันดับ1ไปแล้วนะครับหมายถึงตัว YouTube ที่มีคนเข้าไปดูนะแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือมันมีการถอดรหัสมีการถอดความหมายในเพลงในการสื่อของลิซ่าที่ณวันนี้ไม่ใช่เคป๊อปแล้วครับแต่ว่าเป็น rockstar ที่ประกาศชัดๆว่าอยู่เมืองไทยแล้วก็แสดงหลายทัศนคติต่อสังคมโลกอย่างมีนัยสำคัญครับและที่สำคัญครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับวันนี้สนทนาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของลิซ่าครับรวมไปถึงเรื่องของการตอบแทนคุณแผ่นดินของลิซ่าด้วยนะครับสนทนาพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับวันนี้ทั้งประเทศไทยและทั้งโลกร้องว่า I am rockstar <laughs> ไม่ใช่ K-pop แล้วนะอาจารย์ตอนนี้เขาเป็น rockstar แล้วและประกาศชัดๆเลยจากผิวขาวตอนนี้ผิวดำให้เห็นเลยแล้วก็ทัศนคติการประกาศที่อยู่ที่ยืนต่อสังคมโลกของลิซ่ามันเป็นประกาศความเป็นไทยให้เห็นชัดๆแล้วประกาศความเป็นไทยผ่านซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะอาจารย์นะ อาจารย์มองยังไงบ้างครับกับกรณีของลิซ่าที่วันนี้ตอนนี้ไม่มีนามสกุลแบ็คพิงค์ต่อท้ายแล้วนะเขาไปด้วยตัวเขาเองแล้ว
ครับ มันก็มีหลายแง่มุมที่เราอยากจะกล่าวถึงนะครับเพราะว่า เราจะเห็นคุณค่าคุณประโยชน์แบบอย่างอะไรต่างๆของลิซ่าเนี่ย
อืม
มันเป็นหัวใจสำคัญที่สังคมไทยจะต้องเรียนรู้
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆเยาวชนเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องทำความรู้ความเข้าใจว่าจะได้อะไรมาไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะฮะไม่ใช่มือยื่นไปกลางอากาศแล้วก็ได้
อืม
<laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเรามาดู
<laughs> ตั้งงบประมาณยังไม่ได้เลยนะอาจารย์
แต่ นะเรามาดูประวัตินิดนึงนะฮะ
ครับ
ลิซ่านั่นก็เป็นชาวบุรีรัมย์โดยกำเนิดนะฮะ
อืม
ก็เป็น บุตรสาวของแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนหลังก็มี
อืมอืมอืม
บิดา พ่อเลี้ยงนะฮะท
ครับ
ี่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
อืม
ก็กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีการดูแลอะไรกัน จากการดูประวัติเนี่ยลิซ่าเขามีความฝันของเขาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
อืม
ไม่มีใครไปยัดเยียดความคิดใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เราคงเคยคุ้นเคยนะครับที่เราก็มักจะใช้ว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จนั่นน่ะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า born to be
อ่าอ่าอ่า
เกิดมาเพื่อเป็นนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าอยากเป็นนะฮะเพื่อเป็นเลย
อืมอืม ใช่
ก็คือว่าด้วยจิตวิญญาณของเขา แล้วก็ด้วย พรสวรรค์ ที่ มีมาด้วยนะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญนั้นพรแสวงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ
อืม
ไม่น้อยไปกว่าพรสวรรค์นะฮะ
ใช่ครับ
มันต้องมาควบคู่กันไป
อืมอืมมีพรสวรรค์อย่างเดียวช่วยไม่ได้นะถ้าไม่แสวงหาด้วยนะ
แล้วเราดูข้อมูลเนี่ยเมื่อ ใช่ใช่มันต้องคู่กันนะแต่มาบอกว่ามีแต่พรสวรรค์แล้วขี้เกียจซ้อมขี้เกียจฝึกหัดขี้เกียจพัฒนามันก็ไร้ค่านะฮะมันก็อ่ยู่กับที่อยู่ที่เดิม
ครับ อืม <laughs> ใช
มันก็ทำลายศักยภาพทำลายขีดความสามารถนะครับ
ครับ
มันจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
เราดูตอน4 ขวบเนี่ยลิซ่าเขามีความรักมีความชอบ แล้วก็สนใจ
อืม
เขาก็ไปฝึกเต้นนะฮะ
ใช่ครับ
ว่ายุคนั้นน่ะที่ตอนนี้ลิซ่าเท่าไหร่ฮะ26ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้า เมื่อตอน4 ขวบก็หมายถึงว่าเมื่อ 22ปีที่แล้ว
ยี่ 22ปีที่แล้วอ่า
ก็อยู่ในโรงเรียนนะฮะเราก็คงจะเห็นเด็กๆลูกหลานเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีกิจกรรมโรงเรียนแล้วก็จะมีการเต้นขับร้องท่าทางอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการพัฒนาทั้งสุขภาพกายและใจด้วยนะฮะ
อืม
การเต้นมันก็เท่ากับออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทำให้ จิตใจเบิกบานมีความสนุกสนานเคลื่อนไหวนะฮะ
อืม
แล้วที่สำคัญลิซ่าเองเคยมีส่วนร่วมในโครงการ To be number one ด้วยนะฮะ
อืม
ถือธง
ครับ
ให้กับกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนของที่ลิซ่าเรียนอยู่ด้วยนะฮะ เราก็คงทราบดีว่าโครงการ To be number one นั้น ก็เป็นโครงการ ที่ ได้เริ่มต้นมาก็น่าจะ20 กว่าปีเหมือนกันนะครับเพื่
อืมยาวนานเหมือนกันครับ
อให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติด
ใช่ใช่
ให้รู้จักทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรต่างๆสร้างสรรค์นะฮะ
ครับ
ตามความรู้ความสามารถ โดย ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ที่ได้ดำเนินการมาก็20 กว่าปีแล้วนะฮะมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าเรามามองดูว่าถ้าลิซ่านะเป็นเหมือนเด็กทั่วๆไป
อืม
อยากรู้อยากเห็น ไปเล่นการพนันไปทดลองยาเสพติดไม่ยอมเรียนหนังสือไม่อะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วลิซ่าจะมีพื้นฐานการศึกษาที่ดีได้ไงถึงสามารถที่จะยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเอง
อืม ครับอืมอืม
ขึ้นมา ฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องภายใน ความรู้สึก เรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องทัศนคติต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วพอโตขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ยก็มีการแข่งขันก็ได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืมอืม
จนกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ทางเกาหลีนะฮะก็มาจัดประกวดใน ประเทศไทย
อ่า
ก็เป็นกลุ่ม YJ นะฮะ ถ้า YK ฮะ
ครับ
YK ก็คือยัง หรือ Youth Korea เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
จาก 4,000 คนเนี่ยเหลือลิซ่าเพียงหนึ่งเดียว
ใช่
แล้วผู้ที่เขามาคัดเลือกเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าดูแค่รูปร่างดูแค่หน้าตาดูแค่ท่าทางประกอบแต่เขามองลึกเข้าไปถึงวิญญาณหัวใจข้างภายในเลยนะครับว่าที่ทำออกมาทำด้วยจิตวิญญาณ
อืม
ที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็ มีแววที่จะสามารถพัฒนา ได้อีก มากเลยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นลิซ่าก็ติดแล้วก็ได้ไปสร้างผลงาน
อืม
ที่ว่าเป็นคนต่างชาติคนแรกที่ไปอยู่เคป๊อปนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ไม่เพียงแต่แค่นั้นพออยู่ถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่า ก็แน่นอนล่ะครับเวลาไปอยู่ตกอยู่ในค่ายอะไรต่างๆเนี่ยพวกโดยเฉพาะบันเทิงแล้วก็คงทราบว่า
อืม
บางครั้งมันก็ไม่ยุติธรรมในเรื่องของผลตอบแทน
อืม ครับ
หรืออาจจะข้อจำกัดความสะดวกความอิสระมันก็มีไม่มาก
อืมอืม
จนกระทั่งตอนนี้ลิซ่าก็มาเป็นเจ้าของ ค่าย บันเทิง
ครับ
ศิลปินของตนเองเลยนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะอาจารย์ตอนที่ไปอยู่ที่เกาหลีไปเป็นแบ็คพลิงเนี่ยนะคนไทยคนเดียวคือเกาหลีเขาก็ด้อยค่าบูลลี่มีทั้งกดขี่เหยียดหยามกีดกันสารพัด
อ่าฮะ ใช่
แต่ว่า
ใช่
กีดกันไม่ได้นะคือขนาดอย่างนี้ยังแบบ
อยู่ฮะ
เออ
ก็ด้วยคนไทยที่ไปเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ไปเป็นผีน้อย <laughs> ที่เกาหลีใต้เนี่ยมันก็เขาก็ด้อยค่าคนไทยอยู่แล้วนะครับว่าเรา
ก็มันเหมือนในเพลงไงอาจารย์คือที่ถามว่าเอ๊ะลิซ่าคุณพูดญี่ปุ่นได้ไหมไฮไฮอะไรเงี้ยคือมันบูลลี่กันถึงขนาดนั้นคือเหมือนกับว่าลิซ่าไม่ได้โด่งดังนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
สร้างปัญหา
เออ
นะฮะก็โดยสรุปแล้วก็สามารถแยกตัวออกมาอิสระ แล้วคิดดูดิครับว่าแค่วัยแค่25 26 สามารถทำธุรกิจอุตสาหกรรมศิลปินบันเทิง
ครับ อืม
ระดับโลกอะ
ใช่
ร่วมกับ RCA ยักษ์ใหญ่
อ๋อ
ของอเมริกา
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นเองเนี่ยแล้วอันนี้คือหมายถึงว่า นั่นแหละ Born to be แล้วลิซ่าก็มีการศึกษามีการเรียนรู้มีการวิเคราะห์มีการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็คงจะมีที่ปรึกษานะครับอย่างนี้มันต้องมีที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วย
ใช่ใช่ อืม
หรือการดำเนินแผนชีวิตเป็นขั้นเป็นตอนนะ
อืม
บันไดกี่ขั้นอะไรมันต้องมีนะ
ครับ
ก็ดีฮะคนดีๆมาพบกันแล้วก็เกื้อกูลเกื้อหนุนกันจนกระทั่ง
อืม
ก็เมื่อครู่คุณเอกรัตน์ว่าที่ปล่อยเพลง ล่าสุดเยาวราชใช่ไหมฮะ
ล็อกสตาร์ล็อกสตาร์ที่เยาวราช
ร็อกสตาร์เยาวราชใช่ ทำลายสถิติของอะไรฮะร็อกเกอร์อีกคนหนึ่งนะฮะที่สิงคโปร์ที่เป็นโด่งดังมาใครจำชื่อได้ไหม
โอ้แซงเทเลอร์สวิฟขึ้นไปเลยนะ เทเลอร์สวิฟ
คนอะไรอะ
เทเลอร์สวิฟอาจารย์
เทเลอร์สวิฟต์นะฮะ
อ่า
ใช่ใช่
คือ ในรอบ 24 ชั่วโมงนี่ยอดแซงหน้าหมายถึงในปีนี้นะในปี
เขา
2024 เนี่ยแซงหน้าเทเลอร์สวิฟไปนะ
คือในหนึ่งวันเนี่ย
อืม
ของ Taylor Swift เนี่ยเขา
10 กว่าล้าน
จะมี9วิวมั้งใน 1ชั่วโมง
อืม อ่า
ใน24ชั่วโมงใน1วันนะฮะ
ครับ
แต่ของลิซ่านี่ปาไป24 ล้านวิวอะ
20 ใช่20 กว่าล้านวิวอ่า
มากกว่า2เท่าครึ่ง
อ่า
แล้วเมื่อเช้านี้มาถึงตอนนี้มันน่าเมื่อเช้านี้50กว่าล้านวิวใช่ไหมตอนนี้ก็น่าจะ60แล้วมั้งคงจะไต่
ครับ อืม
อันดับรวดเร็วอ่ะ
แล้วที่สำคัญอาจารย์
ก็ใน IG ลิซ่ามีคนติดตามมากถึง100กว่าล้านคนนะฮะ
อ่า แล้วที่สำคัญนะอาจารย์เพลงนี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถอดรหัสถอดความหมายถอดทุกอย่างที่อยู่ในเพลงออกมาแล้ว มันมีความเป็นไทยๆอยู่ในนั้นในแต่ละบรรทัดหมดเลยนะอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่ทีนี้ก็อยากกล่าวถึงลิซ่าได้ตอบคุณแผ่นดินได้อย่างไร
อืม
ลิซ่านี่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ
ครับ
ไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนถิ่นฐานบ้านเกิด
อืม
แล้วก็สิ่งที่ประทับใจไม่ได้มี ปกปิดไม่แสดงตัวตนออกมาชัดเจนเลยไม่ต้องละอายไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆดูสิครับลูกชิ้นปิ้งยืนกินอ่ะ
อ่า อ่า
ตรงสถานีรถไฟ
<laughs> ลูกชิ้นยืนกิน
หน้าสถานีรถไฟอะไรต่ออะไรเนี่ยนะสมัยเรียนอ่ะ
เออ ไปยืนกินแป๊บเดียวคนไปยืนกินทั้งประเทศเลยทีนี้
ใช่ใช่ทั่วโลก นักท่องเที่ยวมาก็อยากจะไปเยี่ยม
เออหรือเจ๊ไฝ
แบบลิซ่าใช่ไหมฮะ
เจ๊ไฝไข่เจียวปูไปกินแป๊บเดียวคนมากันถล่มทลาย
ใช่ นั่นมิชลินนะใช่ใช่
ใช่ ล่าสุดอะไรนะอาจารย์ลาบูบูก็ใช่นะฮิตกันถล่มทลาย
ใช่ ใช่แล้วก็แต่งชุดก็อะไร ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วง
อ่าอันนั้นมิลลี่
ตอนอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อ่า
คือมีจังหวะ ลิซ่าก็จะ present ทันที
อืม
นำเสนอทันทีเลย
ครับ
แรกๆคนก็ยังงงๆไม่รู้พอรู้เสร็จก็โอ้โห ก่อนตายถ้าไม่ได้กินก็คงเสียชาติเกิด
แต่ที่เด็ดเลยคืออยู่ในเพลงเลยประกาศชัดๆเลยว่า
ที่เด็ด
ฉันอยู่ที่เมืองของฉันเนี่ย BKK กรุงเทพเนี่ย เออ
แล้วนี่ยังเตา location ถนนเยาวราชนะฮะ
ใช่
ซึ่งมันเป็นถนนที่แสดงถึง วัฒนธรรมอันเก่าแก่เป็นที่ตั้งถิ่นฐานของคนจีนในประเทศไทยที่เราเรียกกันว่าไชน่าทาวน์
อืม ใช่ใช่ อืมมันเหมือนกับส่งสัญญาณไกลๆไปถึงอดีต เคป๊อปด้วยเหมือนกันคือมันไม่จำเป็นต้องเหยียดมันเป็นจีนได้เป็นญี่ปุ่นได้เป็นวัฒนธรรมแบบเอเชียได้ที่ผสมผสานกันโดยที่ไม่ต้องไปดูถูกเหยียดหยามกัน
คือที่สำคัญก็อยากจะกล่าวถึงว่าที่ลิซ่าเป็นอยู่เนี่ย
อืม
ลิซ่าไม่ใช่ว่า ยึดมั่นถือมั่นตัวตนว่าตนเองเป็นคนไทยเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ลิซ่านี่แสดงตนเลยว่าเป็นพลโลก
ใช่
ไม่ใช่พลเมืองชาวไทยเป็นชาวโลก
อีก
แล้วดูเพลงสิครับข้างในนั้นน่ะ
ครับ
มัน ที่คุณเอกรัตน์บอกถอดรหัสใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็การสื่อสารก็มีทั้งญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็มี
ไอเนี้ยคือเหยียดเป็นสิ่งที่ลิซ่าเคยเจอมา
การเต้น มีศิลปะอะไรต่างๆของหลายชนชาตินะฮะของอินเดียก็มี
มี LGBTQ ด้วยนะ
ของ LGBTQ อะไรก็มีหมดอยู่ในนั้นนะฮะบรรดาพวกผู้เต้นประกอบเนี่ย
ใช่ใช่ อ่า
ให้แสดงถึงนี่แหละครับคือความงดงามของมวลมนุษยชาติจะไปแบ่งแยกไปอะไรจะไปสงครามจะไปเป็นศัตรูไปอะไรกันทำไมใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นอะไรไมเคิลแจ็กสันเขาร้อง We Are the World ใช่ไหมฮะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนั้นมันเป็นเพียงคำร้องเฉยๆอ่ะ
อืม
แต่นี่มันสะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมความเป็นหนึ่งเดียวความงดงามของ
ครับ
ความบันเทิงศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อันนี้มันมากกว่า We Are the World ด้วยซ้ำไป
แล้วอีกอันหนึ่งที่พูดถึงคือเรื่องสิทธิเรื่องความเสมอภาคเรื่องสีผิวคือนิยมผิวขาวนี่ลิซ่าถอดหมดเลยนี่ดำไม่เห็นกันเลยเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่ คือตัวตนที่แท้จริง คือคนที่พยายามปกปิดตัวเองนั่นแหละนั่นแหะคือคนล้มเหลว
อืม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 
แต่คนที่เปิดเผยตัวเองออกมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นการแสดงถึงความตรงอะตรงทั้งความประพฤติ การพูดการกระทำอะไรต่างๆส่วนในคนคดเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะมีการซ่อนเร้นปกปิดมีมารยาสาไถมีอะไรสารพัดร้อยแปดนะฮะ
ครับ อืม
ก็วันนี้เราก็อยากจะบอกให้พวกเราให้เห็นว่านี่แหละลิซ่า ผู้หญิง
ครับ
อายุยังไม่ถึง30ปีเลย
อืม
นะครับ
อืม
ก็มาเป็นนักธุรกิจระดับโลก
อืม
แล้วลิซ่าก็ยังนุ่งผ้าไทยนะฮะตอนนั้นก็อะไรผ้าฝ้ายที่หมัก
<laughs> ใช่ใช่
โคลนน่ะที่ตอนนั้นที่
อ่า
เป็นชื่อเสียงที่ตอนนั้นนายกเศรษฐาไปอุดรไปอะไรเนี่ย
อืมอืม
แล้วเขาก็เอาตัวนี้ มาทำเป็นอาภรณ์แต่งกายเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใช้ในต่างประเทศด้วยนะฮะ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยคือถ้ามีโอกาสสักน้อยนิดเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ลิซ่าไม่เว้นเลย
ใช
นี่คือหัวใจที่เป็นคนไทยที่
่
มีความเปี่ยมล้นด้วยการที่อยากจะ ประกาศให้ชาวโลกได้รู้ถึงความเป็นไทย
ครับ เนี่ยอาจารย์มัน
อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจาก การแบบความกลมกลืนกับที่ลิซ่า
อืม ครับ
ดำเนินชีวิตประจำวันหรือว่าการแสดงออกอะไรต่างๆนะฮะครับ
ครับ เนี่ยมันทำให้อดคิดไม่ได้อาจารย์คือผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งมีความเข้าใจความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็นำเสนอออกมาอย่างกลมกลืนต่อสากลนะอาจารย์นะขณะที่เรามีคณะกรรมการมีนู่นนี่นั่นมีงบประมาณทำซอฟต์พาวเวอร์แบบมีคำถามเยอะแยะเลยคือยังนิยามคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ยังไม่รู้ความหมายเสียด้วยซ้ำเนี่ยอาจารย์
คือ ที่จริงนะซอฟต์พาวเวอร์เอาเข้าจริงๆนะต้องยกเครดิตให้ ลุงตู่นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นเริ่มต้นมาก่อนนะฮะที่ตอนนั้น
ครับ
5F จำได้ไหมครับ
อ่าอ่า
มันก็มี festival
อ่า
มีฟิล์มใช่ไหมฮะ
อ่า
มีไฟ มันก็มีพวกกีฬาด้วยมีเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่
อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ่าแต่ประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกันอาจารย์ซอฟ
อันนั้นทำมา ไปปลายรัฐบาลชุดที่แล้วนะฮะสองปีได้นะฮะ
อ่า คือซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ได้ไปกะเกณฑ์นะมันต้องได้รับการยอมรับโดยตัวมันเองมันเป็นพลังละมุนน่ะ
แต่ เขาไม่ได้สร้างอีเวนต์อะไรมากมายเป็นเพียงแต่ว่ารัฐให้ความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุน
อ่า ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้ว
อืม
อันนี้ตอนนี้อย่างเราก็เคยพูดกันนะครับ ว่ามันไอ้ที่เราทำอยู่อีเวนต์อ่ะมันเกินงาม อะไรก็แล้วแต่ทำมากไปมันไม่ได้ผล
ครับ
ทำน้อยไปก็ไม่ได้ผลฉะนั้นไอ้ยัดเยียดอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
มันเลิกทำเถอะครับ
อ่า
แล้วก็จะได้ใช้งบประมาณให้คุ้มค่าแล้วก็ทำอะไร
ใช่
ให้มันกลมกลืนแบบเนียนๆ
อืมอืมอุ้ยของเราของดีเยอะนะอาจารย์เยอะถึงขนาดที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดชุดแบบไทยๆเพื่อไปแสดงให้เขาดูแบบแปลกประหลาดอย่างนั้นก็
แล้วมันก็จะซึมซับ ใช่
<laughs> มันไม่ได้ช่วยให้ซอฟต์พาวเวอร์เดินได้นะอาจารย์นะ
ใช่ แล้วก็นี่ก็การเมืองเขาพยายามหมดอันนี้ต้องฝากบอกไว้เลยการเมืองนะ
ครับ
ไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับฝ่ายแค้นอะไรเนี่ย
อืม อืม
เลิกโหนนะครับอย่าไปคิดโหนใดๆทั้งสิ้น
<laughs> ไม่เป็นไรโหนได้แต่ว่าโหนให้รู้กาลเทศะรู้จากความเหมาะสม
คือโหนนี่ประชาชนฉลาดเขารู้นะครับ
ครับ
แล้วคือไปตีกินอ่ะ
<laughs> ก็เขาแซวกันอาจารย์
นะฮะ แล้วมันจริงๆ ก็นั่นแหละแล้วมันจะทำให้
อ่า
ขาดความอิสระแล้วลิซ่าเขาก็
ครับ
จะเรียกว่าไปบดบังความคิดสร้างสรรค์เขาอ่ะไปตีกรอบเขาปล่อยให้เขาทำตามอิสระอย่างที่เขาเป็นอยู่นั่นแหละค่รับ
เออ ไม่แต่ ใช ใช่
มันจะได้เกิดผลดีที่ เกินกว่าใครที่จะคาดคำนวณได้
อืมคือซอฟต์พาวเวอร์มันแต่ละคนเนี่ยช่วยกันได้ทำกันได้โดยไม่ต้องไปกะไปเกณฑ์ไม่ต้องไปตั้งงบประมาณแล้วก็ใช้อะไรแบบเป็นคำถาม
สวรรค์เท่านั้นนะครับที่จะรู้ ต้องว่าอย่างนี้เลย
question mark หลายๆตัว อันนั้นไม่ช่วยอะไรจริงๆนะอันนี้ฝากไว้เป็นกรณีที่เห็นเลยเปรียบเทียบกันนะเขาแซวกันครับบอกว่าแหมรัฐบาลเองเนี่ยถึงจะโหนตอนนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะมีอย่างนี้เพราะมันปิดเงียบเลยนะรัฐบาลก็รู้พร้อมๆกันทั้งประเทศทั้งทั่วโลกเหมือนกันพร้อมๆกันวันนั้นเลยเหมือนกันอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นบทเรียนสำหรับรัฐบาลเพื่อกลับไปนิยามทบทวนความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่อีกทีให้มันชัดเจนมากขึ้นจะได้รู้ว่า
เราต้องให้กำลังใจลิซ่าช่วยกันสนับสนุนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะครับ
นี่เป็นรูปธรรมครับแล้วก็ต้องไปต่อเนื่องและเรื่องของรัฐธรรมนูญอาจารย์ รัฐธรรมนูญวันนี้หมวดที่5เหมือนเดิมครับหน้าที่ของรัฐนะมาตรา61ครับว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภคนะครับมาตรา61รัฐต้องจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภคด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการรู้ข้อมูลที่เป็นจริงด้านความปลอดภัยด้านความเป็นธรรมในการทำสัญญาหรือด้านอื่นใดอันเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคครับอันนี้เขียนชัดๆหนึ่งวรรคชัดเจนเลยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับ
อืม
ทั้งกลไกทั้งมาตรการแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย
อืม
รัฐยังสอบตกนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะไอ้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
ครับ
คือไม่มีสิทธิ์เลยที่จะอ้างโน่นอ้างนี่เราปล่อยให้ได้ยังไงครับ ลากไอ้ fiber optic ลงไปใต้ดินแล้วก็ไปโผล่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็เขาก็ไปตั้งไอ้ อะไรฮะไอ้ call center มาหลอกคนไทยหลอกคนทั่วประเทศทั่วโลกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
แล้วปล่อยอย่างนี้ให้เกิดได้ยังไงอ่ะ
ครับ
ท้องถิ่นไม่รู้เหรอก็มีปกครองมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงมีไฟฟ้ามีอะไร มันไม่ใช่ใช้วิชาดำดินหรือว่าทาง มองไม่เห็นอะไรนี่ครับ
อืมอืม
แต่มันทำไมมันอะไรปิดปากปิดหูปิดตาอะไรเนี่ย
ครับ
นี่ถือว่าสอบตก
อืม
มากเลยฉะนั้นเองก็เรื่องว่ากลไกมันต้องมีกลไกก็ต้องทำหน้าที่มีมาตรการ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องให้ อย่าให้ประชาชนถูกหลอก
อืม
ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริง
ครับ
ไม่ใช่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นในมีกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
มันผิดพลาดจากนี้ก็ประชาชนก็ต้องเรียกร้องแล้วก็กล่าวหาร้องทุกข์ได้สื่อมวลชนก็ต้องช่วยกันนะครับ
อืม ใช่ครับเขาเขียนชัดนะให้คุ้มครองแล้วก็พิทักษ์สิทธิ์ของผู้บริโภคในด้านต่างๆดังที่กำหนดไว้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่เป็นหน้าที่รัฐต้องจัดให้มีมาตรการมีกลไกที่มีประสิทธิภาพด้วยนะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยไม่ใช่ไม่คุ้มครองไม่ดูแลกันนะ ครับ
อีกมาตราคงไม่ทันใช่ไหมหรือพอทัน
เพราะไม่ทันแล้วครับอาจารย์ครับเดี๋ยวไว้ต่อสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ไม่ทัน ก็ ฝากว่า
ครับ
ผู้บริโภคนี้ต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองให้ดีนะครับสิทธิ์ทางกฎหมายมีเท่าไหร่ใช้ให้เต็มที่เถอะครับ
ใช่ใช่ อ่า
แล้วไอ้พวกที่มันหลอกลวงต้มตุ๋นไอ้ที่ไม่เป็นธรรมอะไรเนี่ยที่ประชาชนเสียหายมันจะค่อยๆหมดสิ้นไปนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับช่วงหน้าเราคอตีข่าวช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สภาความคิด น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555